อันนี้มาว่ากันถึงผลที่เราฝึกมโนมยิทธินี่มีฤทธิ์ทางใจมีผลอะไรบ้าง ในเมื่อเรามีกำลังใจเป็นทิพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะรู้ได้ตามกำลังใจ อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมื่อกี้นี้ถวายสังฆทานกันมาก ในเมื่อท่านถวายสังฆทานแล้วท่านก็อยากจะทราบว่าผลในการถวายสังฆทานนี่มีผลถึงไหน เราก็ติดตามผล ว่าผลของทานที่เราให้แล้วนี่ถ้าเราตายจากชาตินี้ไปผลจะไปคอยเราที่ไหน ความจริงไอ้ผลนั้นมันคอยอยู่แล้วถวายปุ๊บมันก็ปรากฏปั๊บเลย ถ้าสมมติว่าเราจะเกิดในสวรรค์เกิดเป็นสวรรค์ชั้นไหน มีสภาวะของวิมานเป็นยังไงวิมานไม่เกิดแล้วพอถวายตัดสินใจถวายก็เกิดทันที วิมานอยู่ชั้นไหนรูปร่างวิมานเป็นยังไงจะมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่อันนี้ไม่เกิดแล้วเราจะเห็นได้ทันที หรือว่าการที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทบำเพ็ญกุศลมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน ผลทั้งหมดที่เราทำนี้นั้นจะส่งผลไปที่ไหนเราจะสามารถพิสูจน์ด้วยความเป็นทิพย์ได้ทันทีอันนี้จะ เรื่องความทิพยญาณเราสามารถรู้ได้ ในเมื่อได้ทิพยญาณแล้วต่อไปถ้ามีการคล่องตัวก็จะได้ญาณต่อไปเป็นญาณที่สองคือจุตูปปาตญาณ จุตูปปาตญาณนี่จะแปลรู้การเกิดและการตายของสัตว์ นั่นก็หมายความถ้าเราเห็นคนและเห็นสัตว์ เราอยากจะทราบว่าคนและสัตว์ผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหน มาจากนรกหรือมาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากคนมาจากนางฟ้าเทวดาหรือพรหมเราจะทราบได้ทันที ถ้ารู้ข่าวคนตายว่าคนตายและสัตว์ตายได้ไปอยู่ที่ไหนเราก็ทราบได้ว่าเขาอยู่ที่ไหนมีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุ ต่อไปญาณที่สามก็ปุพเพนิวาสานุติญาณคือระลึกชาติได้ เราสามารถจะระลึกชาติได้ทุกอย่างทุกชาติตามที่เราต้องการว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีความเป็นอยู่เป็นยังไงนี่เรารู้ ต่อไปญาณที่สี่เขาเรียกเจโตวิริยญาณ คำว่าเจโตวิริยญาณแปลรู้กำลังจิตใจของคนอื่นมันนึกคิดยังไง อย่างเราเห็นหน้าคนได้เห็นหน้าสัตว์รู้จักชื่อคนรู้จักชื่อสัตว์ เราอยากจะทราบว่ากำลังใจของคนคนนี้มีบาปมากหรือมีบุญมาก เวลานี้มีความรู้สึกดีหรือมีความรู้สึกชั่วนี้เราจะรู้ได้ทันที แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็ต้องเฉยนะเป็นลีลาเป็นมัญญาของนักปฏิบัติ หรือว่าเราต้องการอยากจะ